ไปอาบน้ำใช้อาบน้ำพ้นนี่บ่
บ่ไปอาบน้ำห้วยแล้วค่อยขึ้นมาแต่
อาบน้ำห้วย
ห้วยนี่เลยห้วยบนความนี่เลย
เออ
หากครั้งนี้มันไกลนี่แหละ
อาบน้ำห้วย เลยไปอาบอยู่ห้วย
ประมาณ 30 เมตรตอนนี้
อ๋อน้ำกินน้ำหยัง
น้ำพ่นนั่นแหละ
กินน้ำพ้นบ่
โดย
โอ้
อันเด้ผุยอันนี้
น้ำนั่นก็พุยบ่
ผุยตัวไหนก็แม่นอัด
พุทธนั่นก็แม่น
โดย
มีน้ำตองอยู่บ่
มันก็ไม่มีแล้ว
บ่มี
โดย
ใช้อยู่บ่น้ำฝนน่ะ
มันชี้เรื่องๆนะจะเป็นอะไรหรือผุยตัวนี้มันเป็นอะไรบ่
อ๋อ
เรื่องเบิ่งหนึ่งมันเฮาเอาออกมาใช้นั่นน่ะมันทับกับผุยอัน
ไปเปิดเบิ่งก่อนไป
เรื่อง เห็นบ่ซิวๆนะเห็นบ่
โอ้ มีโตน่ะนำใด
โตนั่น
มีเม
แหละ
น่ะโตสักแท้นะเห็นบ่ดอกเด็กดอกเด็กยุงไข่ใช่แล้วมีแต่ต้มเด้อพอเด้อ
อันนี้
ต้มกินซะมันบ่สะอาดเลย น้ำมีน้ำไข่ยุงเลยเด้เนี่ย เป็นได้ความรู้สึกว่านี่อยู่ในเฮือนใหม่แล้ว
ว่ามันกระมวลชื่นจิตชื่นใจแหละบ่คือหมู่คือคู่แหละตำกะยามัน
เออ ตามเลย
คะแนนมันคักแน่
แม่นแล้ว
คักในใจแม่นบ่ลมกับหันชูงหันคอยบ่หานนะยันลม
แม่น
พายุมา อันตำแบบนี้บ่ยานเนาะ มันปีนก็บ่ตายกะเบิ่งได้ ความนึกหันนะ
อ่ะน้องพี่น้องเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ที่บ้าน พ่อสมหรือว่าบ้านลุงสมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหลังจากได้ซื้อขายที่ดินแล้วก็อพยพเมื่อวานนี้ไอ้แก้วเพิ่นมาซอยเนาะก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิเข้ามาสอบถามความรู้สึกเพิ่นเป็นจังใดเพิ่นฝันดีบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ เอ้าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุคนเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่น้อยเชียงรายคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละมาฮอดจอดเทิงพี่น้องเนาะเฮือนซานบ้านซองบ้านพอสมเพิ่นเนาะก็สิเข้าไปหาเพิ่นกันเลยพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องบ่ว่าระยะห่างไปเลย เนาะ นี่ได้เฮือนซานบ้านซองแล้วพี่น้องเนาะ หลังจากอันเพิ่นได้ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วสวัสดีพ่อ
สบายดี
สบายดีสบายดีโอ้ไปได้นอนเมื่อคืนนี่
โด หัวกันม้วนละบ่
ม่วนบ่
โดย
เออ
ม้วนแหละ
แม่คือเห็ดคลองฝนตกนะอันนี้ ว้า
ค่อยขุดชะคองกินนี่
ฝนตกแห้งบ่
วางมันตก แห้งเติบ ประมาณ
อ๋อ
ห่วย อันได้น้ำพุยก็
เออ
เครื่องพุยได้
ตกตอนได้เนี่ย
ตอนวาง 11 โมงครึ่ง
โอ
กิน้นี่
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วตอนเที่ยงนี่กินแล้ว
ตอนเที่ยงกินกับหยังมื้อนี้ให้กินหยัง
กินปลาซิวได้อุปลาซิวหน่อยได้
เอ้าปลาซิวมาได้ใช่น่ะ
ปลาซิวไปเปาะกินนี่เปาะอยู่นี่น้องหนาๆนี่
เอาหยังไปใส่
นะ ม
เอามองไปใส่ปลาซิว
องที
โอ้
มองทีเห็นได้มองอ่ะนะ
อ๋อ
มองปลาซิว ไปยืมเขา
ไปยืมเพิ่น
ไปส่งแล้ว
ເຮັດໄດ້ອຸກິນ.
ອຸກິນ.
ອໍ
ຫາກບໍ່ແຊບຈັ່ງໃດ.
ມັນເປັນໄດ້ປ້າ?
ຈັ່ງວ່າບໍ່ແຊບ ມັນຢາກອັນນັ້ນນະ.
ມັນຕາຍບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນມັນຕາຍ ມັນຄົມ ຄົມ ຂີ້ມັນ ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຂີ້ມັນ.
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ໃສ່.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຂີ້ມັນຢາກຄົມໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ອຸ
ອຸເອົາ.
ໂອເຄ ໄປໄດ້ນອນເມື່ອຄືນນີ້?
ຫົວກະມ່ວນແລ້ວບໍ່ ກໍ
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຝັນຫຍັງບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຝັນຫຍັງນະ.
ບໍ່ໄດ້ຝັນເລີຍ.
ມິດອີຕິ່ງຢູ່.
ງຽບເລີຍ. ໂອ້ຍ ວ່າຊິມາຖາມເລກນຳ.
ໂດຍ ໂດຍ
ແລ້ວຈ້ອຍ
ບໍ່ຝັນເລີຍ.
ໄປໄດ້ຕູບເຈົ້າມ້າງແລ້ວຫຼືຍັງ?
ມ້າງແລ້ວເດ້.
ອ້າວ ມ້າງແລ້ວບໍ່?
ມ້າງແລ້ວເດ້.
ຄິດວ່າຊິມາມ້າງຊ່ອຍໄດ້ ມື້ນີ້ມ້າງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ມ້າງແລ້ວ.
ໂອ້ ຂົນມາເບິດແລ້ວແມ່ນຫຍັງກະ? ຜ້າບັດຜ້າແບັດເນາະ.
ຜ້າບັດກະພັບເນີ້ຍນະ. ຢູ່ໃນນະ.
ພັບໄວ້ແລ້ວເນາະ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ເປັນໃດຄວາມຮູ້ສຶກບາດນີ້ ຢູ່ໃນເຮືອນ
ວ່າມັນກະມ່ວນຊື່ນຈິດຊື່ນໃຈແຫຼະບໍ່ ຄືໝູ່ຄືຄູ່ແຫຼະ ຕຳກະຢ່າມັນ ຄະແນນມັນຄັກແນ່.
ແມ່ນແລ້ວ.
ຄັກໃນໃຈແມ່ນບໍ່? ລົມກັບຫັນສູງຫັນຄ່ອຍບໍ່ຫານນະ ຢ້ານລົມ. ພາຍຸມາ ອັນຕຳແບບນີ້ບໍ່ຢ້ານດອກ ມັນປີນກໍບໍ່ຕາຍ ກະເບິ່ງໄດ້ ຄວາມນຶກຫັ້ນນະ ມັນເປັນອັນນັ້ນດອກ.
ແຕ່ເກົ່າ
ນອນທີ່ເຮືອນດິນ
ແຕ່ເກົ່ານອນຢູ່ຕູບເນາະ. ໂດຍ ນອນຢູ່ກະຕອບ ຝົນຮົ່ວຝົນ
ນອນກະຕົບແຫຼະ.
ຝົນຮົ່ວຝົນຮຳ ບາດນີ້ໄດ້ດິນເປັນຂອງຕົວເອງແລ້ວ.
ໂດຍ.
ເຮືອນນີ້ກໍເປັນຂອງຕົວເອງແລ້ວ ບາດສະບາຍບາດນີ້ເນາະ.
ມີ
ສະບາຍໃຈຫາຍຫ່ວງ.
ມັນບໍ່ມີຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນ.
ບໍ່ມີຫ້ອງນ້ຳເນາະ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຂົ້າໄປປ່າໄປກ່ອນ.
ໂດຍ.
ປະຕູນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ມີເນາະ ປະຕູນີ້.
ຍັງ ຍັງເອົາຕົວນີ້ແຫຼະ. ຍັງຕົວນີ້ກໍໄດ້.
ໄປອາບນ້ຳໃສ ອາບນ້ຳຝົນນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ໄປອາບນ້ຳຫ້ວຍແລ້ວຄ່ອຍຂຶ້ນມາ.
ອາບນ້ຳຫ້ວຍ.
ຫ້ວຍນີ້ແຫຼະ ຫ້ວຍບ້ານຄຳນີ້ແຫຼະ. ຫາກຂ້າງນີ້ມັນໄກ ນີ້ແຫຼະ ປະມານ 30 ແມັດຕົວນີ້.
ອໍ ກໍເລີຍວ່າເນາະ ສະບູກໍສະບູທາງທີມງານ
ສະບູຊື້ມາ ມັນເຈົ້າໃຫ້ແລ້ວ.
ສະບູການອເອງ.
ການເອງ ບໍ່ແມ່ນການແກ້ວ ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ການແກ້ວແລ້ວ ເວົ້າອານຸການເອງຊື່.
ການເອງມັນການແກ້ວ.
ນ້ຳ ກິນນ້ຳຫຍັງ?
ນ້ຳຝົນນັ້ນແຫຼະ.
ກິນນ້ຳຝົນບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້
ອັນເດ້ ຜຸຍ
ນ້ຳນັ້ນກໍຜຸຍບໍ່?
ຜຸຍຕົວນັ້ນກໍແມ່ນ.
ຕົວນັ້ນກໍແມ່ນ.
ໂດຍ.
ມີນ້ຳຕອງຢູ່ບໍ່?
ມັນກໍບໍ່ມີແຫຼະ.
ບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
ໃສຢູ່ບໍ່ນ້ຳຝົນນະ?
ມັນຊິເຫຼືອງໆນະ ຈະເປັນອັນໃດ ຫຼືຜຸຍຕົວນີ້ມັນເປັນອັນນັ້ນບໍ່? ເຫຼືອງໆ ເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນເຮົາເອົາອອກມາໃຊ້ນັ້ນນະ ມັນທັບກັບຜຸຍຫັ້ນ.
ໄປເປີດເບິ່ງກ່ອນໄປ ເປັນຈັ່ງໃດ ນ້ຳມັນເຫຼືອງບໍ່? ເອົາດັງໄຟຍັງພໍເດ້?
ດັງໄຟເຮັດກິນຫັ້ນເດ້.
ອໍ ອຸປາຊິວຮະ.
ອຸປາຊິວນີ້.
ໂອ້ ແຕ່ເກົ່າວ່າອຸຢູ່ໃນ ບັດນີ້ອຸຢູ່ນອກ.
ຫັ້ນ ເຫັນບໍ່? ຊິວໆນະ ເຫັນບໍ່?
ໂອ້ ມີໂຕນະນຳໃດ.
ໂຕນັ້ນ
ມີແມ່ ລູກຍຸງ <laughs> ລູກຍຸງ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ນີ້ນະ ໂຕສັກແທ້ນະ ເຫັນບໍ່? ດອກເດັກ ດອກເດັກ ຍຸງໄຂ່ໃສ່ແລ້ວ. ມີແຕ່ຕົ້ມເດີພໍ່ເດີ. ຕົ້ມກິນຊະ ມັນບໍ່ສະອາດເລີຍ. ນ້ຳ ມີນ້ຳໄຂ່ຍຸງເລີຍເດ້ນີ້.
ມັນນີ້ແຫຼະ ກິນກັນ.
ບັດຝົນຕົກກໍໄຂອອກເນາະ.
ໄຂອອກ. ຝົນຕົກ.
ໃສ່ອີກ ຕົວໃດອີກບາດນີ້ ໄປເບິ່ງ.
ພຸ້ນ ພຸ້ນແຫຼະ.
ໄປເບິ່ງໄປ. ຕົວນັ້ນມີລູກຍຸງຢູ່ບໍ່? ໄຂ່ຍຸງ.
ໃສ່.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງຖັງ ສາມຖັງຕົວນີ້ຕໍ່. ໄປໄດ້ບໍ່? ໄປບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໃສ່ອີກໜ້ອຍ. ເຫັນ ຕົວນີ້ກໍມີ ເຫັນ.
ມີບໍ່?
ມີ ນີ້ ເຫັນບໍ່? ນັ້ນຈະເປັນອັນນັ້ນບໍ່?
ໄຂ່ຍຸງໃສ່ແລ້ວ ຍຸງໄຂ່ໃສ່ແລ້ວ.
ໂອ້
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ອັນນີ້ຝົນຕົກກີ້ນີ້ນີ້ ບໍ່ເຕັມ ບໍ່ມີຜູ້ນ້ຳເລີຍນີ້.
ບໍ່ມີ ເພາະວ່າຕົວນີ້ແຕ່ດົນເນາະ.
ແຕ່ດົນແລ້ວເປັນອັນນີ້.
ມີແຕ່ໃຫ້ທາງພໍ່ສົມມາແຫຼະ ຕົ້ມເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຕົ້ມເອົາກໍໄດ້.
ໂອ້
ໂອເຄ ບາດນີ້ໄດ້ເລື່ອງ ໄດ້ເລື່ອງ ອັດໄວ້ ອັດໄວ້.
ໄດ້ບໍ່?
ອ້າວ ບາດນີ້ກໍມີແຕ່ສະດວກສະບາຍບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສຽມມີແລ້ວເນາະ ເອົາໄປຂຸດຈິລໍ.
ໂດຍ.
ຕົວໃດນີ້ຖ້າຈິລໍໃຫຍ່
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄວ້ປົ່ນກິນກັບໜໍ່ໄມ້. ໜໍ່ໄມ້ເຈົ້າຫາເຫັນຢູ່ບໍ່?
ເຫັນຢູ່ ມັນຍອດໃຫຍ່ ຍອດນ້ອຍ ບໍ່ຢາກເຫັນປານໃດແລ້ວ.
ຍອດໃຫຍ່ເຫັນຢູ່ເນາະ.
ເຫັນຢູ່.
ຍອດນ້ອຍລະບໍ່ເຫັນ.
ບໍ່ເຫັນ.
ໄປໄດ້ໂຊລາເຊວເຮົາໃຊ້ງານປົກກະຕິເນາະ ໃຊ້ງານປົກກະຕິ.
ຊັອດແຈ້ງ ມັນມອງມັນເອງເຊົ້ານີ້ກໍໄດ້.
ປາມັນເອງກໍໄດ້ ອອໂຕ້ ບີບອອໂຕ້ແລ້ວກໍຈົບ. ນອນ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳມັນໃຊ້ໃນຫັ້ນໄດ້ບໍ່?
ໃນຫັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ໃນເທິງບໍ່ມີເຮືອນໄຟບໍ່?
ບໍ່ ຈູດບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ມີ.
ເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະ ຢ້ານມັນເໝັນເນາະ. ຄວັນມັນ
ຄວັນມັນອູດເດ້ ໝົດແລ້ວ. ຜ້າຫົ່ມ ຜ້າຫົ່ມ
ຜ້າຫົ່ມດຳ ແລ້ວກໍເສື້ອຜ້າຫັ້ນແຫຼະ ເຄື່ອງນຸ່ງດຳເບິດ. ແມ່ນໆ ຕ້ອງໄດ້ດັງຢູ່ລຸ່ມ.
ນັ້ນຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້ເປັນຮ້ານຄ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ຮ້ານຄ້າເກົ່າ
ຮ້ານຄ້າແຕ່ເກົ່າວ່າงั้ນແຫຼະ.
ກໍມີເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມເນາະ. ມີເງິນມີຄຳ ສົມມຸດວ່າມີເງິນມີຄຳຫ້ອຍຂາຍນີ້ ລາວບໍ່ມີລູກບໍ່ມີຫຼານ ຄືຊິບໍ່ເບືອງດອກນະ. ກິນຄືຊິບໍ່
ມັນບໍ່ມີເງິນນີ້ແຫຼະ ກໍບອກຢາກຊື້ຢູ່ ແຕ່ມັນບໍ່ມີເງິນ.
ຄືຊິຄັກ ສົມມຸດວ່າເຈົ້າເຫັນຮຸ່ງເນາະ
ໂດຍ
ໄປເຮັດວຽກ ເຮັດວຽກເຮັດງານໄດ້ເງິນເດືອນ <laughs> ມາແລ້ວກໍເຮັດໝົກໃສ່
ໄດ້
ລົງທຶນຊື້ນັ້ນຂະໜົມມາຕົ້ມມາຂາຍ
ໄດ້
ຊິໄດ້ຢູ່. <coughs> ໃສ່ກະຕຸກໃນນ້ຳກໍເນາະ.
ບໍ່ ນີ້ໝົດແລ້ວ.
ຢາໃສ່ແລ້ວບໍ່?
ພຸ້ນຢູ່ໃນພຸ້ນນະ.
ອໍ ໃສ່ຕຸກໃໝ່ເນາະ. ແລ້ວກໍຫາກິນ ຫາຢູ່ຫາກິນ ລາວກໍໄດ້ໄປດອກເນາະ. ໃສ່ມອງ
ໃສ່ມອງ
ປາ
ປາມັນບໍ່ໄດ້
ປາຊິວ ปลาอื่นบ่ถูกบ่
บ่ถือเลยของมองปลาสิว
มองปลาซิวเนาะ มองปลาใหญ่ถือ
ปลาใหญ่มองปลาใหญ่ถือปลาใหญ่มองน้อยที่ถือมองน้อยปลาน้อย มันเป็นนั่นนะ
คิดว่าถือปลาใหญ่นำพี่น้องเนาะ
บ่
ยังค้างยังเหลือยังอยู่บ่ฮะ
บ่มีหยัง
บ่มีหยังเลยบ่อยู่ตู้
มีแต่กระเป๋าพาดนั่นแหละ
มีแต่ไม้กับกระเป๋าอย่างเดียวเนาะ
นั่นปะเมียนหัน บ่ได้จังอันนั้น
ไปจำไปอันใหม่เนาะ
เอา
ปะพาไปรอเบิ่งกระตูบน้อยนะไป เป็นจังได๋เป็นจังได๋ให้เราพาไปเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะว่ายังขาดยังอยู่หั่น เราเอามาเบิดแล้วแต่ว่าไปเบิ่งเนาะ เป็นจังได๋ อ่ะเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ให้ทางผสมเพิ่นพาไปเบิ่งกระตุกกระตับกันว่าม้างแล้วมันเป็นจังได๋รูปร่างพี่น้องเอ้ย โหลมมะกุกจังได๋ เด้พี่น้อง แต่ทางนี้ก็ได้บรรยากาศไปแบบหนึ่ง บ่อนนี้มันเย็นเด้
เย็น ม่วน
ถ้าว่ามีเปมีหยังมาผูกนอนหลิ้นอยู่พี้
ม่วน ม่วนหลิ้น
เออ
คัก
จะได้บรรยากาศไปแนวหนึ่งได้
เออ ได้
มีเสียงนกเสียงหนูฮ้อง
เออ
อีอาอีอาอยู่ฮ่มต้นไม้เนาะ แต่ว่ายามฝนนี่ก็บ่อยากแนะนำปานใด เพราะว่า
มันบ่คักยามฝน
เพราะว่ามันฟ้าฮ้องฟ้าดัง
อันนั้น ยามบ่มีฝนว่ามันคักแหละ
เดือน 4 เดือน 3 เดือน 4 มันฮ้อนแล้วมาหา แถวป่าแถวโคกนี่ ผูกเปนอนมันเย็น แต่ว่ายามนี้บ่แนะนำปานใด เพราะว่า
บ่แนะนำ บ่ ยุงหลาย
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 ฝนตกเนาะ
อยู่บ่ได้
ย่านฟ้าผ่าต้นไม้มันสิเกี่ยวหาคนหั้นนะ
เออ แม่น
ย่านแนวนั้น
แม่นแหละ
ก็ยังดียังว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาซ่อยทันเนาะ
โดย โดย
ออกไปนอนอยู่นอกพี่น้องบาดนี้
โดย โดย
นอนอยู่ฮ้าน อยู่กระตุบอยู่เฮือนเราเองบาดนี้ ได้เซ็นได้จ้ำตาได้แปะปู้บ่หรือจังใดก็แล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้วเนาะ
ครบแล้ว
ใบน่ะเชื่อไว้ดีเด้อ ตอนนั้นปวกกินเด้
เอาไว้ดีเลย ใส่ถุงยางเนี่ย
พยายามเบิ่งตลอด
โดย โดย
เดือนหนึ่งเบิ่งเทื่อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเบิ่งเทื่อหนึ่งก็ได้
โดย โดย
ย่านมีหยังไปกัดไปแหน นี่แหละพี่น้องเนาะ โอ้ ฝนแฮงเติบเนาะ
แฮงเติบ
น้ำจนไหลจนหง บ่ละดังไฟเก่าตะกี้ก็ได้ โอ้ คอกงัวเนาะ
คอกงัวเขา
บ่มีจุดจี่บ่เนาะ
มีแหละบ่ หักเขาผูกเขาเอาออกไปหนาอะไรงัวซุมนี้
บ่ได้หาเห็ดบ่
บ่ มันหมดแล้วเด้ เห็ดมันก็หมดรุ่นมันแล้ว หมดหนาอีก
เห็ดคก เห็ดไข่ เห็ดนา
ยังบ่มีอยู่เด้
ยังบ่มีอยู่บ่
ยังบ่มี
มื้อน่ะจะหาในไสมื้อน่ะ แถวนี้
แถวนี้
เออ แต่ว่า
ยังบ่มีอยู่หรอก
เบิดแล้วเนาะ
หมดแล้ว ปานนั้น
โอเค โอเคเนาะ ອັນນີ້ກໍເປັນດິນຊາວບ້ານເພິ່ນ. ຕົວນີ້ເປັນຄອກຫຍັງ? ຄອກງົວບໍ່?
ຄອກຄວາຍ.
ຄອກຄວາຍບໍ່?
ຄອກຄວາຍເຂົາ.
ໄປຂາຍແລ້ວບໍ່?
ຄວາຍຮະ?
ແມ່ນ.
ເຂົາປ່ອຍຈັກໜ້ອຍ ເຂົາໄປຫາຄວາຍຫັ້ນແຫຼະ ລູກສາວເພິ່ນໄປອັນນັ້ນສົ່ງກິນນີ້ຫັ້ນ.
ຄວາຍຂ້ອຍວ່າໄປໄກ ຂ້ອຍວ່າມັນໄປໄກ.
ພຸ້ນ ຢູ່ພຸ້ນ ດູໝົດພຸ້ນ.
ມັນໄປໄກແຮງ ຂ້ອຍວ່າຄວາຍເນາະ.
ໝົດ 7 ຫຼັກ 8 ຫຼັກພຸ້ນ.
ໄປເລື້ອຍໆ ແຕ່ວ່າງົວບໍ່ໄປປານໃດ.
ບໍ່ໄປ ຄວາຍໄປເດ້.
ຄວາຍນີ້ແຮງໄປ ຂ້ອຍເຄີຍລ້ຽງຢູ່. ໂອ້ ໄປເທົ່າໃດບ້ານໄປຮອດ
ໄປພຸ້ນແຫຼະ.
ຈົນເມື່ອຍນະ.
ເມື່ອຍແຫຼະ.
ເມື່ອຍແຮງຄວາຍນີ້.
ເມື່ອຍ.
ໄປລິບໆເລີຍ ໄປໄກແທ້ໝໍນີ້.
ຄືອັນນັ້ນ ງົວໃຄແນ່.
ແມ່ນໆໆ. ເອົາ ແລ້ວກໍຫາຍຫ່ວງແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ໄດ້ທີ່ຢູ່ທີ່ເຊົາໃໝ່ແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ ທາງພໍ່ສົມລາວກໍໄດ້. ມີແຕ່ອັນນີ້ກໍຖ້າມີເວລາກໍມ້າງລົງເນາະ ຫຼືວ່າ
ມ້າງ
ເອົາໄປເຮັດຫຍັງ ຄອກໄກ່ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ ປະເປັນຄອກໄກ່ເລີຍກໍວ່າກັນໃໝ່. ຖືວ່າເຄື່ອງກໍເບິດແລ້ວ ບໍ່ຢາກມ້າງກໍແລ້ວແຕ່ ເພິ່ນຢາກເຮັດແນວໃດກໍແລ້ວແຕ່ດິນເພິ່ນບັດນີ້. ຫຼືວ່າເພິ່ນໃຫ້ມ້າງກໍມ້າງ ມ້າງ ໃຫ້ປະໄວ້ເຮັດຄອກໄກ່ກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນເນາະ. ບາງທີເພິ່ນກໍເອົາຜ້າມາມຸງ ເອົາຫຍ້າມາມຸງ
ແລ້ວ
ໄກ່ຂຶ້ນມານອນນີ້ກໍໄດ້.
ກໍໄດ້
ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນຊິເຮັດ. ອັນນີ້ເປັນດິນຂອງອັນເຮືອນ ແມ່ນເບິດບໍ່? ດິນລະເບິດບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ດິນພໍ່ຫຍັງກໍລືມລະ.
ອັນນີ້ພໍ່ສັກ ດິນຂອງເພິ່ນຜູ້ນີ້.
ເປັນພໍ່ສັກໜ້ອຍເນາະ.
ດິນທ້າວສັກຕະຄອຍ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ພໍ່ສັກເພິ່ນຫຼາຍເຕີບເນາະ ດິນລາວກໍໄດ້. ອັນແລະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມື້ນີ້ກໍມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງ ມາຖາມຄວາມຮູ້ສຶກ ແລ້ວມາຖາມເບິ່ງ ເປັນຈັ່ງໃດ ນອນຫຼັບຝັນດີບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ນອນຫຼັບຝັນດີເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຝັນເຫັນເລກ
ບໍ່ໄດ້ຝັນຫຍັງນະ ມາຢາກເລກດຽວເລກກໍບໍ່ເຫັນ ບໍ່ໄດ້ຍິນ.
<laughs> ເປັນອັນນອນແຊບເສີຍເນາະ.
ນອນພໍດີມັບເລີຍ
ນອນມ່ວນ ວ່າງ່າຍໆ
ມ່ວນ. ມັນອັນນັ້ນເດ້ ຍາມຮ້ອນຫັ້ນ ນອນໃນຊານຫັ້ນ. ບັດຄືນມາ 7 8 9 ໂມງເຂົາ
ແມ່ນໆ ນອນຢູ່ໃນນອກເນາະ.
ໂຊລາເຊວກໍໄປແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ມັນຮ້ອນບໍ່?
ຮ້ອນໄດ໋
ຮ້ອນເນາະ.
ຮ້ອນໄດ໋.
ພວກມັນຢູ່ໃນ ມັນທຶບ ມັນບໍ່ມີປ່ອງຢ້ຽມເນາະ.
ມັນ
ບໍ່ມີປ່ອງໜ້າຕ່າງ ປ່ອງເປີດເອົາ ມີແຕ່
ບໍ່ໄດ້ເປີດ
ມີແຕ່ປະຕູ
ປະຕູ
ປະຕູຢ່າງດຽວ. ວ້າໂຕ ຄັນຍາມໜາວກໍໄຄຢູ່
ໄຄ ມັນຖືກ
ຍາມຮ້ອນລະ ໂອ້ຍ ຫາຍໃຈບໍ່ອອກ <laughs> ມັນຕຶບໂພດ. ເອົາລະ ອອກມານອນນອກແລ້ວ ເຮົາກໍມີທາງອອກທາງແກ້ຢູ່ເດ້. ກໍນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ ມາຍິນດີນຳພໍ່ສົມເພິ່ນເນາະ ໄດ້ບ້ານໃໝ່ ດິນໃໝ່ແລ້ວ. ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ເຢັນເປັນສຸກແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຫາຢູ່ຫາກິນກໍໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນນີ້ກໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນໄດ້ເຮືອນໃໝ່ແລ້ວ ເນາະ.
ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ຊະກໍມີແຕ່ມື້ໜ້າມື້ໃນກໍຊິມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່ເດີ ຍິນດີນຳຫຼາຍໆ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຢູ່ດີມີແຮງ ເອົາ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.